ได้ข่าวว่ายิงแรงยิงคมอย่างนั้นเหรอโมงทีตะข่ายขาดอย่างนั้นเลยเหรอเอ็งเป็นใครกันวะฮะดีจริงเลยหลงป่าเดี๋ยววันเนี้ยรู้เลยยิงแรงจนโกเซฟไม่อยู่เลยเหรอฮะมันใครกันวะ
แล้วก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อยากจะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับและถ้าหากคุณเป็นมือใหม่นะครับและมีปัญหาเกี่ยวกับการเล่นฟีฟ่าโมบายนะก็สามารถเข้ามาสอบถามผมได้ในเพจได้แบบส่วนตัวส่วนตัวเลยนะครับผม
กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวฟีฟ่าโมบายและสายฟรีทุกท่านกันด้วยนะครับผมแล้วก็มือใหม่ด้วยนะครับและวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับทวีวุฒิ Channel นั่นเองนะครับผมและวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับนี่เลยครับผมฮาราน Haller เฮ้ยสำหรับ skill boost นะครับผมก็เป็นการทำประตูนั่นเองนะครับผมนะ ประมาณนี้ครับถนัดเท้าขวาเป็นหลักนะครับผมเท้าทางแฝงก็คือลูกโหม่งทรงพลังนั่นเองนะครับผมมากับการทำประตูหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับผมพลังยิงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมกับการเลี้ยงลูกหนึ่งร้อยห้านะครับแล้วก็มีบวกสมดุลนะครับผมเป็นเจ็ดสิบหกเท่านั้นเองนะครับผมความแข็งแกร่งหนึ่งร้อยเจ็ดนะครับผมส่วนการโหม่งนะครับหนึ่งร้อยหกนะและเขาจะยิงจะโหม่งดีขนาดไหนนะครับเราก็ไปดูกันในไฮไลท์กันเลยนะครับผมเออแล้วผมก็จะพากแบบยาวๆเลยก็แล้วกันแฮ่ เอาละครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่แมตช์ของบาเยิร์นมิวนิกทั้งสองทีมกันด้วยนะครับผมอ่านะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับสนามของเอ่อบาเยิร์นมิวนิกทั้งสองสนามกันเลยนะครับผม ก็วันนี้นะครับสิบเอ็ดตัวจริงก็มีประมาณนี้กันเลยนะครับผม เอาละครับฝั่งเราจะได้เป็นคนเคลียร์เริ่มก่อนนะครับผม
バイエルンミュンヘンのキックオフです。
เอาละครับตอนนี้คืนหลังมาอยู่ที่โคดี้ไปที่บอทแมน ให้มิลินโควิซาวิชแล้วจังหวะนี้
イヴァン・ペリシッチ。
ยังกลับมาที่ด้านหลังกันอยู่ครับ
ジェラードの好守に効いています。
อ่าตั้งเกมกันอยู่นะตอนนี้
サッカー界のレジェンドともいえる存在、エウゼビオです。
เอาละครับ
ここでチームの動きが攻撃に切り替わる。
บอลออกมาทางปีกแล้วครับผม ลาฟินยานะครับลากจี้เข้าไปนะครับ จะเปิดไหมโอ้โหติดนะครับผมติดอาราบานะครับ
このクロスはブロック。
จะเป็นลูก เปิดมุมนะครับผมในลูก corner ไปครับ เปิดมาลูกนี้จังหวะนี้ก็ได้ขึ้นโหม่งโอ้โหเรียบร้อยไปเลยครับ
試合は始まったばかりですが、
ลูกแรก
早くも先制点が決まりました。
บอทแมนครับผม ขึ้นโขกอย่างสวยงามเลยครับลูกนี้
立ち上がりを疲れましたね。まずは落ち着くことが大事です。
จังหวะนี้ที่เทคตัวนะครับโอ้โหแทบไม่ต้องกระโดดเลยครับผม
ヘッドでよく狙いましたね。ゴールの右をしっかり狙っていました。
สวยงามจริงๆครับ
試合が再開されます。
เอาละครับลูกแรกเริ่มกันที่สิบนาทีแรกนะครับผมมา
ここまではバイエルンミュンヘンの試合巧者ぶりが目立ちます。
โอ้มีข้อความของคนดูทางบ้านขึ้นนิดนึงนะครับผมอ่าละครับ อันนี้เป็นของมาเรสครับอ่า จังหวะนี้ออกมาที่ปีกมาโกร้อยมาโกร้อยจะเปิดแล้วลูกนี้ถึงด้วยโอ้โห
ロイス。サイドをえぐって中を見る。ヘディングで決めた。
ยูเซบิโอครับผมโอ้โห
ゴール前での落ち着きが光るゴールでしたね。はい。ああいうチャンスをものにできると試合が楽になります。
เต็มหัวเลยครับลูกนี้ ยืนตำแหน่งได้ดีแล้วครับยืนตำแหน่งโหม่งได้ดีแล้วครับผมลูกนี้
サッカー界のレジェンドともいえる存在、エウゼビオです。
อ่านะครับ Haller นะครับผม โอเค มาที่เจอราร์ดอยู่ตอนนี้
これはジェラード。
ยังไปไม่ได้ครับ
ジェラードが攻守に効いています。
กลับมาที่โคดี้ครับตั้งมันตั้งกันใหม่ครับลูกนี้
コナー・コーディ、セルゲイ・ミリンコビッチ・サビッチ、
มาที่
イヴァン・ペリシッチ。
เปริสิตครับ ยังอยู่ที่ริมเส้น เปริสิตไม่ไปลูกนี้ ยังไงยังหลอกอยู่โอ้โหลูกนี้หลอกสวยครับ
クロスのチャンス。
แล้วได้ปั่นเข้าในครับ ลูกนี้ Haller โอ้โห
セバスティアン・
ไม่เหลือครับลูกนี้
見事な弧を描きましたね。
สวยจริงๆครับลูกนี้ครับ
完璧です。
อือหือ แล้วเข้าข้างขวาข้างที่ถนัดด้วยครับผมลูกนี้
シンプルにゴール右に流し込みましたね。
ต้องขอบคุณเปริสิตเลยครับลูกนี้จังหวะนี้
キーパーの位置をしっかり見ていたので、届かないところを狙いましたよ。
หลอกได้สวยมากครับ
さあ、キックオフ。
เอาละครับ
試合はバイエルンミュンヘンがリードしています。
ทางฝั่งของเราได้นำเป็นสองต่อหนึ่งนะครับผม ตอนนี้ มาโกรอยครับ มาฮากิมี่ คืนที่มาโกรอยให้ฮากิมี่ครับ
パスをサイドに送ります。サポートが寄ってきた。
ยังไปไม่ได้ครับ คืนมาที่ร้อยอยู่ครับ
ロイス。
เล่นกับร้อยอยู่ อ่า โดนตัดบอลได้โดยเปริสิตครับผม ให้แล้ววิ่งครับ เอา Haller หลุด Haller ฮาเลอร์ยังได้อยู่
前にはキーパー、他には見えない。
ลูกนี้อื้อหือ
ピーケーです。
เจ้าเกนเซโลทำฟาวล์โอ้โหใบแดงเลยนะครับ
ここでリードを広げられてしまうと、ちょっと苦しくなりますよ。
โอ้โหจังหวะนี้ยูเซบิโอจะเป็นคนสังหารจุดโทษครับ ก็เรียบร้อยครับผมโอ้โห
落ち着いてペナルティーキックを決めました。
จังหวะนี้ประตูเขาอ่านเกมได้ดีแล้วครับผม แต่ คนยิงดีกว่านะครับผม อ่านะครับตอนนี้
ピーケーは決めて当然ですが、
ทีม
状況によって成功率が下がることもあります。
ฝั่งของเรานะครับก็หนีไปเป็นสามประตูต่อหนึ่งแล้วครับผม
ここは落ち着いて蹴れましたね。
อ่านะครับ มาดูว่าเขาจะแก้เกมกันยังไงนะ
ロイス。
มากระตุกนิดหน่อยนะครับผม สัญญาณจากอังกฤษไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม อ่า ใช้เน็ต อ่า เก้าเก้านะครับผมใช้เน็ตเก้าเก้าสาธุเก้าเก้านะครับผม
皆さんもご存知でしょう。ジェラードです。コナー・コーディ。
<laughs> เอาละครับ โคดี้รอให้เน็ตหายแดงครับ โอเค อยู่ที่
セルゲイ・ミリンコビッチ・サビッチ、
บอทแมนครับ วันนี้บอทแมน
ペリシッチ。
ยังไม่ได้โชว์ฟอร์มเท่าไหร่
これはジェラの
แฮ่หลอกครับโคดี้ผมพูดผิด
サッカー界のレジェンドともいえる存在、エウゼビオです。
อ่านะครับ อยู่ที่ลาฟินยาอีกแล้วลูกนี้ได้เปิดเข้าในแล้ว
キーパーに近すぎたようです。
Haller ขึ้นไม่ถึง
ゴールも狙える位置でのファール。
อ๋อโดนทำฟาวล์ไปก่อนครับผม ลูกนี้เป็นยูเซบิโอจะได้เป็นคนเตะฟรีคิกครับ Haller
いいところに出た。前半終了です。スコアはさん対いち。
น่าเสียดายเลยครับลูกนี้
リードはにてんですが、まだまだ分かりません。
เอาละครับหมดเวลาครึ่งแรกกันนะครับ เดี๋ยวมาต่อกันที่ครึ่งหลังเลยครับผม เอาละครับอยู่ที
残りはよんじゅうごふん。
่
バイエルンがボールを動かします。
จังหวะนี้อาราบาเป็นคนลากเลยขึ้นมาครับ
リアド・マフレズ。
อยู่ที่มาเรสแล้วครับลูกนี้
マルコ・ロイス。
มาโกรอย ยังอยู่ที่ริมเส้นครับ หาช่องที่จะเข้าไปนะครับผม
カルロス・ソレール。
ค่อนข้างที่จะคุมโซนดีเหมือนกันนะครับผม
さあ、エウゼビオだ。
ทางฝั่งของบาเยิร์นเสื้อแดงนะครับ
味方を使うでしょうか。
เอาละครับบอทแมนครับ ได้โชว์จังหวะ
攻守の切り替えが大事です。
เข้าบอลแล้วครับผม ฟาวไหมจังหวะนี้
試合の前は気分が高揚しますね。はい。
ลาฟินยาอีกแล้ว โยกข้ามมาให้เปเรซิตถึงด้วยแล้ว
サポーターや選手たち。もう前しか見なくていい。
สับขายิง
ここは止めました。ここまでやられていますから、これ以上は点を許したくないでしょう。
จังหวะนี้จะได้เปิดมุมครับ เจอราดเห็นเพื่อนแล้วลูกนี้ Haller โอ้โห
ゴールが決まった。
コーナーキックから相手ディフェンダーの隙をついてゴールが決まりました。
มงสวยจริงๆครับลูกนี้โอ้ต้องขอบคุณคนเปิดเลยครับ
随分リードされていますね。
ดูจังหวะภาพช้ากันอีกทีครับ
正直に言いますと、キーパーの調子が影響しているように見えます。
โกพุ่งสุดตัวนะครับหัวเกือบโขกเสานะครับผม แต่เอาไม่อยู่จริงๆครับลูกนี้ หกสิบนาทีอ่ะข้อความมาอีกแล้วครับผม
アクラフ、
ข้อความผมมาทุกระยะเวลานะครับผม
ロイス、
เอาละครับจังหวะนี้
リアド・マフレズ、
จะมีอีกประตูหนึ่งไหมเหลือเวลาอีกเจ็ดสิบกว่านาทีครับเฮ้ยเหลือเวลาอีกยี่สิบกว่านาทีครับผม
味方がサポートに来ます。レフェリーはバイエルン・ミュンヘンにアドバンテージを見ています。
ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับเราต้อง
イバン・ペリシッチ。
เคลียร์ไว้ก่อนครับลูกนี้อ่าแล้วครับตั้งเกมกันมาใหม่แล้วครับเซตแผนขึ้นมาแล้วครับผม
これはジェラード。アドバンテージでしょうか。バイエルン・ミュンヘンへのファウルを流しています。
เหมือนว่าจะมีจังหวะฟาวล์นะครับแต่กรรมการให้เล่นต่อนะ Haller ลูกนี้ ฮาเลอร์
さあ、ジェラードだ。
ช่วงท้ายๆเกมจะเอา speed มาแล้วครับลูกนี้ลาฟินยาครับ
ここでボールはバイエルン・ミュンヘンに。
โอ้โห เกือบเข้ามาได้ครับผม
このファールはかなりゴールに近い場所です。
อ่านะครับเปลี่ยนตัว Haller ออกไปครับผมเป็นซาดิโอมาเน่จะเข้ามาแทนนะครับ
十分に狙えますね。
ก็
さあ、バイエルン・ミュンヘン、タックルでボールを取り返す。
โอ้โหจังหวะนี้เปิดเข้ามาได้สวยครับ จังหวะนี้เขาจะได้โต้กลับแล้ว
バイエルン・ミュンヘン、パスをつなげない。
ยังอยู่ครับไปได้สิทธิ์โดนเสียบ
バイエルンにファウルがあったようです。
<laughs> ใบเหลืองครับเกมนี้เดือดจริงๆครับผม
ここはバイエルンに警告が出ています。
แดงเดือดเลยครับผม แดงเดือดของทางด้านด้านเอ่อ
次は厳しく行きづらくなります。この後このポジションの攻防に注目です。
บุนเดสลิก้านะครับผม อ่าแล้วครับเจอหลาดจังหวะนี้ได้ปั่นโอ้โหโค้งไม่พอครับเคิร์ฟน้อยไปหน่อยอ่าแล้วครับจังหวะนี้เจอราดจะได้เปิดมุมมาอีกลูกนี้ยังไงโคดี้อื้อหือขึ้นช้าไปหน่อยครับ
しっかりとブロック。うーん、相手に渡ります。
เอาละครับเวลาครบเก้าสิบนาทีแล้วจังหวะนี้ผู้ตัดสินว่ายังไงครับ
パスをつないできましたが、ここで奪われました。
อ๋อยังมีการฟาวล์กันอีกนิดนึงครับผมทดเวลาสี่นาทีครับผม
カルロス・ソレール、アクラフ・ハキミ、ここでホイッスル。
และผู้ตัดสิน
ホームチームの見事な勝利です。
ก็เป่าจบเกมลงไปแล้วนะครับผมโอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเอาละครับสำหรับ Haller นะครับผมผมก็ให้คะแนนอยู่ที่แปดเต็มสิบก็แล้วกันนะครับผมก็นะครับเขาเป็นกองหน้านะครับที่เก่งกาจนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการยิงหรือว่าการโหม่งนะครับผมแต่นะครับสไตล์การเล่นของเขานะครับก็ให้นึกถึงคนนี้เลยครับผมแฮร์รี่เคนนั่นเองนะครับผมเป็นกองหน้าที่ลงมารับบอลค่อนข้างต่ำนะครับผมก็เขาจะถนัดเล่นกับกองหน้าที่เป็นกองหน้าคู่นะครับผมแต่ถ้าให้เล่นกองหน้าเดี่ยวนะครับอันนี้จะไม่ไหวนะครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้มีความเร็วหรือว่าการพักบอลก็ถือว่ามีอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับผมก็ถนัดเกี่ยวกับเอ่อถนัดเล่นกับหน้าคู่เลยโดยเฉพาะนั่นแหละครับผมประมาณนั้นครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เฮ้ย เอ็ง เอ็งนั่นแหละ เอ็งดูคลิปข้าจนจบเลยเหรอวะ เออ แล้วทำไมเอ็งไม่กด subscribe เอาไว้ล่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของข้าไง เออ แล้วก็อย่าลืมนะ อย่ากด skip ข้ามโฆษณาล่ะ เออ มันจะได้เป็นรายได้ให้ข้าไง เข้าใจปะฝากไว้ด้วยล่ะ เข้าใจไหม